อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ อ่าคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ แพลตฟอร์มการลงทุนนะครับของเว็บ house dot ceo นะครับซึ่ง เว็บนี้นะครับเขาก็จ่ายผลตอบแทนนะครับมา มาแล้วนะครับจำนวน ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ยี่สิบเอ็ด วันนะเพื่อนๆก็ฝากไปทั้งหมดนะครับ นี่นะครับยอดการฝากไปทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่น สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าดอลลาร์นะครับถอนไปแล้ว สามหมื่น กว่านะครับ ถอนไปแล้ว สามหมื่น กว่านะครับ มีผู้เข้าร่วมทั้งหมดนะครับ เยอะมากนะครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นแปดพัน กว่านะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ เว็บนี้นะครับก็โบนัสนะครับที่โบนัสการสมัครนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์นะครับ สมัครปุ๊บรับทันทีโบนัส ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ สามารถถอนได้ทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับสำหรับ นี่นะครับสำหรับโบนัสการสมัครนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของ top สิบนะครับสำหรับการฝากนะครับ สิบอันดับแรกนะครับเดี๋ยวมาดูว่า เป็นใครนะครับก็จะมีอ่ะ ท่านนี้นะครับอยู่อันดับหนึ่งนะครับลงทุนเขาลงทุนไป สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าดอลลาร์นะครับก็จะมีอ่ะ อันนี้ก็คือสิบอันดับแรกนะครับที่อ่ะฝากเยอะสุดนะครับที่ฝากเยอะสุดนะครับ เดี๋ยวมาดู top สิบการถอนนะครับมาดู top สิบการถอนนะครับอ่านี่นะครับก็จะมีอ่า นี่เลยนะครับที่ ก็น่าจะเป็นสมาชิกที่ อันนี้คือรายการถอนนะเพื่อนๆรายการถอนล่าสุดนะครับ ก็จะมีถอนหกสิบสี่ดอลลาร์นะครับสองร้อยกว่านะครับยอดถอนสูงนะครับ โอ้คนนี้ถอนไป สาม สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์เลยนะครับสำหรับ การถอนนะครับ จ่ายทุกจำนวนนะครับจ่ายทุกจำนวนนะครับ สำหรับ การฝากนะครับไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นยอด สูงนะครับหรือยอดน้อยนะครับการถอนนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยว login เข้าสู่ระบบกันนะครับ อ่ะ login เข้ามานะครับตอนนี้ยอด balance ของผมนะครับก็มีอยู่ หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์นะครับในส่วนของ Payee นะครับส่วน อ่าในส่วนของ Perfect Money นะครับส่วน Payee นะครับมีอยู่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ดอลลาร์นะครับเดี๋ยวก็จะ มาทำการถอนกันก่อนนะเพื่อนๆก็ ใครที่เข้ามาดูคลิปครั้งแรกนะครับ อย่าลืมเข้าไปตั้งค่าเลขกระเป๋าตรงนี้นะครับ ตรง setting ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราไปตั้งค่าเลขกระเป๋าของเราให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะถอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาทำการถอนนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะถอนยอดอ่า Perfect Money ก่อนนะ นี่นะครับ เราก็เลือก ติ๊กตรงเหรียญที่เราจะถอนไปนะครับ ผมจะถอนไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์นะเพื่อนๆก็กด Withdraw Fund นะครับ เขาก็จะมีรายการนะครับที่เราจะถอนไปขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็กด Confirm ทันทีนะเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับ ก็ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่นะ Withdraw นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นเลข ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะ ก็จะมีอีเมลจากทางเว็บนะครับ แจ้งมานะครับว่ายอดการถอนของเรานะครับ ได้ทำการถอนถอนสำเร็จนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะมาทำการถอนในส่วนของ Payee บ้างนะครับ Payee มีอยู่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็กดอ่า Withdraw Fund นะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็กด Confirm นะครับ ก่อนถอนนะครับ เพื่อนๆต้องดูเลขกระเป๋าของเราด้วยนะครับ ว่าตรงกับที่เราเซฟไว้หรือเปล่านะครับสำหรับการถอนนะครับอ่านี่นะครับ ขึ้นเลข ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นเลข ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการถอนนะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาอยู่ยอดแรกนะครับ ยอดแรกอ่าสำหรับการถอนไป Payee นะครับ การถอนไป Payee จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่อ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับการถอนนะครับ นี่นะ ก็เข้ามาที่เรียบร้อยนะครับ มาจากเว็บ house dot ceo นะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูใน Perfect Money กันนะครับอ่ะในส่วนของ Perfect Money นะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้ามาของวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ เดือนสาม นะครับ นี่นะครับจำนวน หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์นะครับ มาจากเว็บ house dot ceo นะครับ นี่นะ นี่นะครับเพื่อนๆก็ได้รับมา ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากเว็บ house dot ceo นะ house ceo นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็จ่ายไปทุกยอดนะครับ มาดูในส่วนของแผนการลงทุนนะครับ ที่ Mark Deposit ตรงนี้นะเพื่อนๆ ก็ <coughs> เขาก็จะมีแผนให้เราเลือกนะเพื่อนๆ แผนที่ให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ แผน หกสิบ ชั่วโมงนะครับ สี่สิบ ชั่วโมง แล้วก็ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ จะปันผลทุกชั่วโมงนะครับ จะปันผลทุกชั่วโมงนะครับ อ่าเราก็เลือกแผนที่ เราจะต้องการนะครับ เราก็ติ๊กไปนะเพื่อนๆ สมมุติถ้าจะลงเป็นแผน สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เราก็ติ๊กไปนะครับ ยอดการฝากขั้นต่ำก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆลงเป็นแผนแรกนะครับ เริ่มต้นที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ ไปจนถึง สี่ร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆจะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อชั่วโมงนะครับ ไป หกสิบ ชั่วโมงนะครับ ส่วนแผนนี้นะครับ แผนนี้นะครับ แผนที่หนึ่งนะครับ ในแพ็กเกจแรกนะครับ ก็จะได้ รับ อาร์ โอ ไอ อยู่ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ แพ็กเกจแรกนะครับ ในแผนแรกนะครับ หรือถ้าใครจะลง เป็นแผนที่สองนะครับ ก็จะลงทุนตั้งแต่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับ ปันผลทุกชั่วโมงนะครับ จำนวน สองจุดห้า ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาทำการ ทำให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่นะ ถ้าเราลงทุนเป็นแพ็กเกจแรกนะครับ จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ เรากด Mark Deposit ไปนะครับ เดี๋ยวมาดู ผลตอบแทนที่เขาจะให้นะครับ อ่านี่นะครับ เขาก็จะบอกว่าพอร์ตที่เราจะได้ก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกชั่วโมงนะครับ ปันผลทุกชั่วโมงนะครับ ไป หกสิบ ชั่วโมงนะครับ สามารถถอดได้ทุกชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณในคำนวณในส่วนของแผนนี้นะครับ คำนวณในส่วนของแผนนี้นะครับ ถ้าเราลงทุนเท่านี้นะครับ เราจะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ อ่า
ก็ไม่เป็นไรเหี้ยไม่ ไปกับมันแล้วใกล้ผม
เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวจะมาคำนวณดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ
ไม่ออก ไม่รู้เหมือนกันเขาเขาเขา
อ่า เดี๋ยวจะมาคำนวณให้ดูนะครับเพื่อนๆ คำนวณให้ดูว่า ถ้าเราลงทุนไป สี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ เราจะได้รับผลตอบแทนนะครับ อ่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปทุกชั่วโมงนะครับ ไป หกสิบ ชั่วโมงนะครับ ปันผลทุกชั่วโมงนะครับ อ่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็จะคำนวณยากนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณในส่วนของ ปัดไปเป็น ห้าร้อย ดอลลาร์แล้วกันนะครับ เราจะได้รับผลตอบแทนชั่วโมงละ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า เราก็คูณไป คูณไป ห้าร้อย ดอลลาร์ก็ ห้า ครั้งนะครับ คูณ ห้า ก่อนนะครับ เราจะได้รับผลตอบแทนนะครับสำหรับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดห้า ดอลลาร์ทุกชั่วโมงนะครับ แล้วก็ คูณไป หกสิบ ชั่วโมงนะเพื่อนๆ คูณไป หกสิบ ชั่วโมงนะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ ถ้าเราลงทุนในแผนแพ็ค แพ็กเกจแรกนะครับ แผนที่สองนะครับ เราจะได้รับ เราลงทุนไป ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เราจะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับสำหรับ แผนที่สองนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ แพ็กเกจแรกนะครับ แผนที่สองนะครับ แพ็กเกจแรกแผนที่สองนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ อาร์ โอ ไอ ทั้งหมดนะครับ หกสิบ ชั่วโมงนะครับ จะได้รับ อาร์ โอ ไอ ทั้งหมดนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของยอดเงินลงทุนของเรานะครับ ก็ถ้าใครมีทุนหน่อยนะครับ ก็แนะนำให้ลงเป็นแผนนี้นะครับ จะได้รับผลตอบแทนที่ สูงนะครับ หรือถ้าใครนะครับ ต้องการลงทุน ยอดที่ไม่สูงมากนะครับ ก็ให้เราลงทุน ออยู่ที่ แผนหนึ่งนะครับ จะได้รับผลตอบแทนนะครับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ ในส่วนของแผนนี้นะครับ สำหรับ ใครที่ฝากนะครับ ใครที่ฝากนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ส่วนการฝากกับ Bitcoin นะครับ การฝากกับ Bitcoin นะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ลงทุนสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เพราะว่าใช้ระยะเวลาการถอนนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่ง ช้ามากนะครับ ผมลองถอน Bitcoin ไปแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เขาถึงจะอนุมัติการจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็แนะนำให้ลงทุนเป็น Perfect Money Payee นะครับ หรือว่า Dogecoin นะครับ ระบบการจ่าย Dogecoin ก็จะจ่ายทันทีเช่นเดียวกันนะครับ จ่ายทันทีเข้ากระเป๋าทันทีเหมือนกันนะครับ ส่วน Litecoin นะครับ Litecoin ผมยังไม่ได้ทำการลงทุนดูนะครับ ก็เลยยังไม่แน่ใจนะครับ เบื้องต้นก็จะมีในส่วนของ Perfect Money Payee นะครับ แล้วก็ Dogecoin นะครับ ที่ถอนเร็วสุดตอนนี้นะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับ ก็เว็บนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นที่สองนะครับจาก เว็บ House Blue นะครับเว็บ House Blue นะครับ เว็บ House Blue ก็จะเป็น เวอร์ชันแรกนะครับเวอร์ชันแรกนะครับ ก็เขาก็ ในส่วนของเวอร์ชันแรกนะครับเขาก็ run ยาวไปหนึ่งร้อย ห้าสิบวันนะครับ run ยาวไปหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับก็เว็บนี้นะครับก็เป็นตัวแทนนะครับซึ่งผมก็คาดการไว้ว่าน่าจะ run ยาวไป เท่าๆกันนะครับสำหรับ เว็บ Hourceo นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับสามารถพิมพ์สอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ